เราเป็นยิ่งสิ่งดีอยู่ที่เรือนเพื่อว่าเพื่อนไปมา เลี้ยวตาดู เรือนหรือยาวอยู่ทุกวันมันปัดกวาดตัวยและตาบสีสวัสด กะเศร้าเธอมันกัดตู แม้จะไม่เหมือนงากันบ้านคุณครูก็พออยู่ไปได้ บ้านเจ้าไรจนจน แม่สอนสั่งให้ควังคำไม่จำไว้แม่สอนให้สังเกต ข้างในด่านเหตุผล ลูกเป็นยิ่งนิยาเพื่อนกับเรือนคนประชาชนกลางกลาง อาจจะมั่งเมิน การเรือนเพื่อนอย่าใจเจือนนะสมอนจะกินจะนอนยายก็ว่า นี่ลูกแม่นี่ลาเอิน อยู่แต่บ้านจงระวังนั่งหรือเดินอย่าเอินเพลินเสียเจ้า กับเล่าใจ งานปักยาปลาเก่ากราวระบาดใส่กระจาดเอาน้ำล้าง กลิ่นมันจางง่าย ยิ่งลงลมเสียตัวจัวโดยใจอย่าเพิ่งไม้เลยว่ากลิ่น ลูกแม่จะสิ้นความเก่า แม้วันนี้คนไม่รู้อยู่อีกหน่อยกลิ่นจะโกยกระพือ งอกงือเจ้า ซึ่งเปลี่ยนนำจะลางก็ไม่สร้างคราวหนุ่ยเป็นเศร้าเมื่อกวัง ลูกแม่จงสังวร จากเสื้อไรจะสิ้นไรจึงไล่เสื้อเกลือกระเกลือบางที แล้วเกลือกระยอมมีนอน อย่ายืนมานี่ที่มีกายว่านอนเน้นดีก่อนแล้วต่อคิด อีเศร้านาติดตองเปลว เห็นว่างามยาตาการตาการนักพอล้มรักมันลึกลุ่ม ลึกเสียกว่าลุ่มแมว ได้ใจปานปานปาไปหาเลวกบคนเลวมันเลวลง เสียยิ่งกว่าต้มโคลน ออกคนดีก็มีตัวนะลูกนะ ลูกคนชั่วก็มี กวางเมรังเมร้อนลูกนะรถทุกคนลูกเล่าเมแค่คุณเม ไอ้ยะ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  ไอ้ยะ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  อ๋อแหน่งคนจ้ะ ขึ้นเปิดเปิดกล่องยาวแล้วแล้วนั่น นั่งก่อนนั่งก่อนกลับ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  คนดีมีตัวกะคนชั่วกะมีบุรุษสตรีชั่วดีปาปง หนุ่ยเป็นยิ่งกะตุกสิ่งควรคิดช่วงในชีวิตแต่เป็นสาวเพียงอง เป็นไม้จุงจริงเป็นยิ่งสุขสนเป็นขี้ปากคนและต้นรักอับอาย รักษาเอาไว้ให้ใส่เหมือนแก้ว ปิดไปแล้วก็ไม่แกล้วเสีย รักเกียงกูรักจูรักใจลงรักมากง่ายมึงเป็นไม้เตือนตอง ชีวิตผู้หญิงเป็นสิ่งน่ารักแม่ไม่งานรักตารักตองคอ เชื่อใจเจิงจันมันปานจีโกอย่าตำลอกหล่อวันลิมจิมรส แรกรักมันหวานน้ำตาลเป็นรองพอได้ลิ้มลองก็จะไล่ให้หมดลูกนะ โกนปรินมันหวานโกนพันมันกลดโศกสันรันตดกะมันเป็นบรรทัด อย่าลุ่มอย่าลงหนุ่ยจงสังวรป่าสิทธิปราจรประปึกวึกงัดลูกนา ลูกเป็นยิ่งกระปูดง่ายเจนจัดเป็นคุ้มสมบัติเป็นเครื่องชูยอด ดีนอกได้ซ้ำกะลวนล้ำอยากได้คำปราว่าไว้ก็ไม่ได้โกหก ดีนอกในจัวคือตัวลามกเกิดมาให้รอกแล้วกัดส้นพ้นรัก ความจัวปันผูกมันติดลูกติดล้านจัวจะร่ามานเสียหยดหมดจากลูกนะ กิเลสตัณหาเป็นเครื่องพาชักเที่ยวลอบเที่ยวหลักถึงพี่น้องก็ไม่นึก โอ้แล้วแม่กว้าวซ้อนหรือวอนสัง ลูกนาจงกว้างไว้
เออดีลูก ทีนี้ก็บ้านคนจนลูกเออบ้านปุงนาดอน ทีนี้ก็บ้านหลายปลายหน้าเลยลูกห่างไกลจากความเจริญ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆแม้แต่ไฟฟ้าก็ไม่มี บ้านเราคนจนลูกเออบ้านหลายปลายหน้า เศร้าหมายมากขวากหมายไฟ ลังกามุงสังกะซีเวลาไอ้กี้ต้องเล่นไปคลอง โต แต่นี่บ้านคนจนนี่ลกแปลก เรากำแพงในปัจจุบันนี้ พอตำตาจนเบียนในเป้าไม่ไกยัง
อ๋อแมน ตอนนี้ปุ่มทะเบียนในเป้ายังตั้งยี่สิบสามสิบล้านรู้มันจะจนเลย
โจกล้องมัน
เออ หวัดดียายจัน
หวัดดีแล้วนายเตงเอ้ย
ไอ้บ้าเรื่องหลานต้องตียิ้มเลย
บายใจก็ได้
บายใจ
เออ
มึงบายใจเลย
อ๋อบายใจเลยนี่ กูไปเดินในงานกา กาชาติไปตะลุง
ไอ้เตี๋ยแรงกำมังจ้องมันนั่งจวย ใครก็นั่งบุญรุง บางนี่ก็เปลี่ยนเจอแล้วแต่แรกนั่งบุญช่วยตะลุงราคน ก็เปลี่ยนตีมาเป็นนั่งช่วยน้อยตะลุงราคน ก็นั่งช่วยน้อยไปใส่ตรงงานห้าร้อยหกร้อยก็ว่าช่วยน้อยอาเปลี่ยน ถึงบางนี่นั่งช่วยแล้วก็อยากนั่งช่วยช่วยจิ้นอัศวินในนุ่มเรือวนอะไรเจ้า ก็นั่งช่วย มาตัน
โอเคได้ยังนั่งช่วยเด็ก
นั่งช่วย
เออมาตันอยู่ ไปที่ไหนก็ไม่ได้ขึ้นรองไอ้นุ่มเรือวนไม่มีล็อกปึ๊ด ว่าชื่อก็เล่นนั่งดีว่ากลางไอ้ตรงยาวอะไรก็อ่านรบนั่งช่วยตามไปเลย กูจำได้ว่าลูกกูนั่งนั่งร้อยลูกกูแต่ว่าแก่แก่ไปนั่นลูกกู
นั่งช่วยว่าต่อต่อได้ปุ่มรอนุ่มเรือวันเป็น บอกหน่อยนั่งบอกหน่อยนั่ง แกตีเจ้หัวรุงแล้วลูกกูเก็บกล้องอยู่แล้วช่วยไปจึงเดินว่าแล้วได้ลงป่าเดยวะ โอ้ยไม่ได้รองไม่รบนี่ ลูกกูก็ขึ้นเพลงไม่โตกเลย มาตันไม่เห็นที่ปีนี้ไปน้อยอ๋อก็ก้าวเวนเนาะ ก็นั่งช่วยเนาะก้าวเวนเนี่ยตัวแล้วจังว่า เขามาไม่ได้อันนี้เขาก้าวเวนไม่จะจ้างเวนก็ นั่งช่วยรับราชการเลยโอ้ไม่ ทำไมร้อยกว้าวแม่โก้อยู่ที่โกกอกอ๋อ นั่งช่วยเออ นู่นนั่งเคยกวาดประกาศติดรับตีงเหมือนนั่งช่วย โอ้นั่งเคยเรานี่รับแล้วนั่งช่วยรับนั่งช่วยแล้ว รับนั่งช่วยเล่นที่ท่าหลักล้างปัตตลุง กันนัดลูกกูเลียเลียนะลูกกูที่มันไล่คน นั่งช่วยนัดว่าลูกกูวันที่สามครึ่งต้องออกจากบ้าน สามครึ่งวันใจหัวลุงอ๋อ แค่ไปน้อยอ๋อนั่งช่วยว่าได้ขึ้นจากคนได้ใต้รูปแล้วอ๋อ มันนั่งสวรรค์เหรอไกลๆกัน คนได้ใต้รูปแล้วขึ้นจากคนเล็กพวกนู้นหัววันนู้นกันลูกกูมาวันใจแล้วแล้วนายนั่งมันนั่งโรอยู่แล้ว นายนั่งมันนั่งโรอยู่แล้ว แต่เว้นดูแต่ว่าก้อนนี้ตึงวันใจกูมาในเมืองเลยมาจุ่ม กูว่าเลยนู่นก็ตอกโจอยู่เตี้ยกี่เตี้ย ตีน้อยปอนเตี้ยกี่เตี้ยกูเว้นมากับรถ มาตึงที่จองโก้หลักวันแล้วนู่นก็ทำอะไรเตี้ยจองโก้เนาะ นั่งตะลุงเออ ก็แล้วนั่งช่วยติดไฟแดงก็ช่วยเตียงไอ้หนุ่ยมาตอกโจอยู่กลางเตี้ยแยก เคยนั่งช่วย ซอยจังหวัดตอมตอม พอมาถึงโรงนั่งเล่นคือนั่นจังหวะเล่นไม่ร้อยเลยซอยเมื่อไอ้นุ่นนุ่ยลุดอยู่ที่จองโก้เนาะอ่ะ แดงแล้ว มึงก็กบนั่งช่วยไม่รู้มาหรือเปล่าอ๋อไม่แกไม่โกรธนั่งช่วย แต่นั่งช่วยก็มาพูดด่าเพื่อนไม่มี ซอยทำไม่เป็นนี่อ๋อ สวัสดีค่ะคุณแม่หวัดดีลูกเราทุกคนลูก ปันเพื่อลูกวันนี้มาหาแม่แต่ว่าเจ้าก็วันเตียงโอ้ลูกโอ้ น้ำปันเพื่อเราว่าเจ้าก็วันเตียงนู่นนุ้ย กี่จิบกึ่งเลยป่ะ ว่างเจ้าว่างเตียงเลยนะ ปันเพื่อนู่นนุ้ยได้ไปเที่ยวอ่านกาจัดปัตตลุงมั่งเลยเว้ย ก็ทำใจไปอยู่กับแต่ไม่ได้ไปสักที ไปไม่ถึงสักที เฉยแต่ไปไม่ถึงไม่เบียกไม่มีเบียกาบัตรเดือดร้าก็คุยไป มาคุยเป็นไม่แต่ว่า ผมเดินไปติ้งแล้วว่าซื้อ ไปแล้วกับอ้วกแกตายพนโอ้ซอยไปกินน้ำลำไยกูมา กูเดินออกมาตั้งหน้าโรงพยาบาลปัตตาลุงกูเดินว้าวตรงก็ไปไหน เดินก็ไปในงานไง กูเดินก็ไปในงานเหยียดแม่มว่าอีอ้วกมั่งอีรากมั่ง ซอยกลิ่นปลาหมึกไม่ ปลาหมึกใส่แหวน โอ้มึกใส่แหวนนะไปเดินเล่มั่งเลยในงานนู้น ยังจะนั่งเบลออยู่ อ่ะนักเองกัน กูอ้วกมั่งรากมั่งไอ้เด็กเวียนหัวนี่ซอย ลูกเจ้าก็ไปหน้ากูเจ้คน ทีนี้หน้าม่อมหยิบช่องกลิ่นกูนับได้ ลูกเจ้าก็ไปเจ้คนเลยหน้าม่อมว่าปังไม่ใจโยน้อยเลย หน้าม่อมลูกเจ้าก็ว่า แล้วเว้ย อ้อมมันเต็มเวียนหัว หนูไม่ไปไหนหรอกค่ะคุณแม่แต่มาบอกคุณแม่ว่าวันนี้ก็อยากที่จะไปวัดสักหน่อยนะ
โอ้เลยไม่ไปไหนเลยไปวัดนั้นมันไม่ความว่าตื้อ
หนูคิดว่าคุณแม่จะถามว่าหนูไปงานกาชาดพัทลุงหรือเปล่าหนูไม่ไปคุณแม่
ไปเล่เล่มั่งลูกเอ้ยเลยโยรถราแล้ว กับรถกันเลยโยมาจามเกรงใจแล้วคนจนเดินอยู่กลางต้นมันเหยียบน้ำตั้งหน้ากูว่าซื้อ แต่พอเป็นคนจนไม่กระเบือนไม่ไกลให้เกียรติลูกแต่ในต้านาที่มึงก็เป็นผู้หญิงต้องรักนวลสะอ้วนตัวไอ้ลูก เราถึงจะเป็นคนจนลูกเอออย่าให้ใครก็มาดุมดมง่ายง่ายอย่าทำตัวเป็นรายการอะไรสักที่แม่ไม่เอาลูกนะ แม่ไม่มีเงินทองจะขอให้ลูกมากมายเลยลูกเออแต่มีอย่างเดียวคือความจริงใจ แม่เกิดลูกมานี่ลูกลำบากนี่ลูกไม่แต่ทำพื้ลูกเออ นี่กูถ้าตอนเกิดมึงตองมึงกูโตกหลังวันที่นึงจะจะโยบหรือจะปันนี้ อย่างนอนนั่นก็กูจับกูกับรถ ปนปนกับนั่งเจ็ดสมิลานะว่า โอ้กับรถเก๋งนะกับรถเก๋งนะ
แต่จึงรถแบบโจ้เจ้าไก่กับได้ไหม
กากับได้นะ โซ่เจ้าไก่น้อยฮอโซ่เจ้าไก่นะบุญวิทย์ ไอ้ไรก็โซ่เจ้าไก่นะบุญวิทย์เคยบอกเราเห็นนั่งคองควาว่า อันนี้ต้องขอบคุณลูกนะบุญวิทย์ วันรอด ศิลปินเปลือประชาชนหมอบอาย จำเลยตื่นเออไม่จริง โซ่เจ้าไก่จ้ายาก็ลุยนะ
โซ่เจ้าไก่เรานี่
กากะใหญ่ว่ากะ โอรมสุภาพนะศิลปิน โซ่เจ้าไก่ โซ่เจ้าไก่ขับรถเลยสบายประบูนเรียบร้อยเว้ย ไอ้รถโซ่เจ้าไก่ซ้ำจนวันคนนี้ตาย ซอยออกมาเยียบมันใจได้ยินเลย เยียบเบอร์เรือปลาแล้ว โอ้เรือปลาเจ้าจึงก้องแก้งปล่องปล่องก้องแก้งปล่องปล่องอร่อยเลย เวียนหัวมันเรือปลาหน่อยก็ตีกันปานนั้นเร็วเรือปลาก็ตีเป็นอะไร ก้องแก้งปล่อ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 งก้อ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 งตุ่มบึ้งบึ้งบึ้ง ไอ้ร้อยบึ้งรู้แล้วอ๋อพูดรู้ได้แล้ว ก็เจ้าไก่ก็ขับรถกันนั้นนะก็โอ้หมาสตาร์นี่อยู่แล้วก็เป็นโซ่อ๋อบจ เป็นโซ่จอแล้วซึ่งเขา ขับรถกันนั้นนะขับรถดังพลูดแวกก้าวมาลูดรีสอดตั้งใจปากกิ๊กไปกอดแล้วเอามือสอดไอ้ลอดวางขา ไอ้ไร โอ้เพลงประจำตัวก็แล้ว ก็เจ้าไก่เราตัดใจไก่เชิญขนาดน้อยก็ไอ้ไอ้อันไอ้ขับรถดังพลูดนั่นนะ แกก็เบงมาแกมาก็เบงแต่ตีปรึกษาแกดูอ๋อ ก็เราดังพูดกันเลยไรอันเออ ก็อยากจะไปลูกก็ถ้าว่าจะไปยันกาจุงกาจาดนะลูกในน้อยเบียก็มามาแล้วเบียตั้งหลังไม้ผมไม่ใจมีตามเพื่อนก็ได้แต่เพื่อนก็ใส่แว่นวงวงต่อต่อลูกรอรถ เติบแรงใช่มั้ง รอดลงอีกนะอ๋อไม่ แต่ก็บายใจแล้ว นี่กูก็จอมจอมอยู่กันนะเจ๋งก็ไม่รู้ได้ออกอ่านต่อได้แล้วอ่านในเรื่อยเราจะจันตัวติดโรมอยู่จัง อ่านกาจาดปีนี้กับเราก็ไม่มีบอก ไอ้เรื่อยจะโบ้ลูกกูนั่งรำนั้น ปะ ปั่นเรือเราโบ้นั่งรำนั้น ไก่ไก่ก็แล้วแกโบ้ลายเด่นอ๋อ เนี่ยพอเล่นถึงโบ้ลายเด่นกูมเครื่องซอย ก็เมียกูจำตาปลือโจ้แต่แล้วจริงเตรียมได้ไปเต้นลายเด่นหน้าอบต เนี่ยโบลายเด่นนี่ปั่นปื้อเราลายเด่นกูมองนี่อ๋อลายเด่นเนี่ยก็แต่งตัวแวบแวบแวมแวมมัน ไกลไกลบาจาโลบมัน บาจาโลบลายเด่นโบหนังรำมันคนแก๊งเดียวกันเป็นนะอ๋อ เออก็รำทุกงาน อ่านกาจาดรำ อ่านบวชรำ อ่านเอติ้นรำ ขนาดเอรับไปเบนก็รำอ๋อ ตามมากเพื่อ รำเป็นนะ รำเป็นเออแต่หน้าเล่เลยตอนก็ตรอมอุ้ย กูไปนั่งเล่อยู่เรื่อยเลยนะเอาไปต่อ มึงไปนั่งเล่อยู่จบมาจบมันจะรักอ๋อ อันนี้ลูก ทีนี้ไปไหนก็ระวังมั่งลูกเออในโยคนใจมึงเล่ก้าวตนุก้ากันทีนี้จีกันทีนั้นแต่งกันทีนู้ วันก้าวในตัวตัดแต่ละก้าวก็อู้เจ็บหัว มูเล่ก้าวไอ้มูเล่ไอ้เด็กขึ้นก้าวลงห้วยนู้ ไอ้เรื่อยเราไอ้ขึ้นก้าวลงห้วย แม่มขึ้นก้าวลงห้วยเพื่อเราไอ้ในเพจเฟซบุ๊กมันขึ้นเขาลงห้วยแต่ก็ตามมาใหญ่ บุญเชื่อกันนู้ อ๋อบ้านเราขึ้นเขาลงเล่ ไม่ใจขึ้นเขาลงห้วยเอออันนั้น กูเล่นซะแก่ปีแต่ตามมาอยู่บุญเชื่ออันกันเนี่ยโลอยู่น้อย ก็ว่าป้าเนี่ยเป็นรายรายด้วยกันแล้วแล้วนะไม่พบ มึงว่าพบไหมนู่นกูก็ว่าไม่พบแล้วทีนี้ เอ็นเสียเพลงก็ยังพบอ๋อแดงตากูมาเล่นถึงไหม ซอยดูพี่น้องในตับก็ดูอ๋อ เออนี่รุ่นนาโดดก็พอได้ฟังไหมเออ โอ้นาโดดดังดังนะ เห็นไหมไอ้ตอนนาโดดดังปล่ำปนจริงๆดังอยู่แล้วนะบอกว่าก้าวเสียเพลงดังไอ้ตอนนาโดดดังไปเพื่อ อันนี้อันบางเนี่ยเราจะใส่นาโดดดังเป็นดังเป็น อันตับก็จับก็เจ็บหูไปแล้วเออ ดังเป็นดังเป็น ลุงนุ่นลาวแล้วมึงกันนี่
หนูจะกราบลาคุณแม่เดินทางไปวัดท่านอาจารย์ค่ะคุณแม่
ไปเลยลูก จะไปทำอะไรอะลูก
ก็ไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านอาจารย์ค่ะแม่ ทุกๆวันหนู จะไปอยู่แล้วถ้ามีจังหวะและเวลาเนี่ยนะ วันนี้ก็เป็นวันพระซะด้วย อยากจะไปศึกษาวิชาธรรมะวิชาต่างๆท่านอาจารย์ได้สอนไปหมดแล้ว
ดีเลยลูกว่า เราคนจนนี่ลูกที่ไปเรียนปริญญาโทปริญญาตรีปีเลยลูก ที่กินข้าวก็ไม่รู้กินกันเลยเลยอืม ก็ไปเลยลูกไอ้หนุ่นหนุ่ยนายเต็งได้ช่วยนำทางไปบรรพืชก็ช่วยกันไม่บัวเรา
ได้ค่ะคุณแม่
อย่าไปไอ้นานลูกเออ ถ้ามึงกุบตาไปหันกาจงกาจัดก็อย่าลืมนะลูก
อะไรคะคุณแม่
เจอน้ำลำไยบ้านแปวแก้วกันลูก
ปะ
โอ้อันต้องกินลำไยบ้านแปวมัน ไอ้จันโรเปลือเราว่าร้อยอ่อนกินไม่อ๋อ ไอ้จันโรเปลือว่าร้อยโอ้มากเว้นที่แปมรีวิวในติ๊กต็อก
ปะ
อันนี้แหละติ๊กต็อกกันตัวนั้นเอากูแล่กูติดตามเลย กูเป็นเน็ตมินเองอยู่ แหน่งก่อน
ถ้าอย่างนั้น กราบลาคุณแม่นะคะเดี๋ยว ไปศึกษาวิชาความรู้สักหน่อย
ไปแต่ลูกจุกดีอย่าลืมนะลูกเอ้ยว่าเราเป็นดินลูกนะกว่ารุ่งเป็นดินต่ำลูกเอ้ยจำไว้ตามมือ ว่าเราเป็นดอกหญ้าอยู่ธรรมดาเนี่ยลูกอย่าไป ไขว้รุ่งให้เกินสักนะลูกนะแม่ต้นตานี้ได้ลูกเอ้ยอื่นตอกเราก็มาบ้ายนะลูกนะอย่าทำให้แม่อับอายใกล้กีนา ไปมากลูกเอ้ยนะพวกเราแก่จนกับเพื่อนไม่ให้เกียรติอยู่แล้วลูกเอ้ยนะเงย เดี๋ยวเงยปื้อเหลาแก้ม
ลาก่อนนะคะคุณแม่เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันจะรีบไปรีบกลับคุณแม่สวัสดีค่ะ
ไปลูกโชคดีค่ะ
เนี่ยเรื่องใหญ่ฉันไม่ไม่ไม่ไปกันหรือ
ก็ไว้ไปนะลูกแต่ว่าเบี้ยตั้งหลังไม้มาไม้นะ
อ่ะไม่ใจปัญหา ตัวนี้พ่อมีป้าไปร้องเพลงกันตีนะ
ร้องเพลงแต่นาย
ก็ประกวดไม่เห็นนะนุช อบตเนาะ ติดบ้านนู่อบตนี่ก็ต้องมาประกวดก้องกาจารย์ก็เต้นกันทีแล้วเลยนู่อบจปัตตลุงต้องเคยไม่จับแต่โจ้โจ้สันตีแจ้งต้องเว้นลงเฟ้นว่าร้องเพลงกัน โซ่ตอสันตีแจ้งต้องโซ่โจ้ตะเลน้อยมัน นัวขึ้นร้องเพลงเว้นในเควสแล้วเด็กเดียวเดี๋ยวต้องไปในใหญ่ยันผมเต้นไปไม้ไปพร้อมๆกัน
ไม่แต่ไปเพื่อนนั่นเลยเบียร์ไม่สะดวกดิ แต่พอเบียร์ไม่สะดวกลำบากสักนิดหรือว่านะ คือว่าเต้นไปเก้ไอ้นู่นกับป้อมตี เก้ไอ้เลยเก้จึงจ้าอ่ะเจ้ย กูก็ยังหน่อยๆถ้าเก้กูเก้มามุนนู่นนะอ๋อ รามเมารักรบ ต้นโตหนังมาอย่างฉันพ่อมีเมาไอ้รักรบ มาโซ่ไปไม่เจ๋งคุยรักปานมันปลอบลง
เออกูมาโซไปมันนั่นกูหลักปานก็ได้เสียกาเครื่องเล่นนายก็ปลอบเรา อันเปลี่ยนกูเพิ่งขึ้นนายกปอนนายกวิสุทธิ์ตมาเป็ดเมาไอ้กูขึ้น เมาอะไรเมาจริงจ้า กูโยจันบุญพี่ล่วงแมวโยจันหลาง เล่นยิกกันอยู่บนจริงจ้าแล้วเล่นกันมันนู่น เล่นยิกกันบนจริงจ้ามันนู่กับแมว โอ้ไม่จริง อันนี้จันกับแมวแล้วไม่ใช่นู่กับแมวเออ แต่จึงไปกันไหมตอนนี้ไอ้จัด ถ้าไม่จัด มันไม่ดีไง ไอ้ไงเป็ดนั่นนี่มึง ไป เดินไปกับผมกันว่าผมไม่ใช่โจเดินนี่ อย่างน้อยๆไปตึงตาปักพวกที่มันก็บดได้ให้เบียร์ตั้งหลังไม้ได้เปล่ามั้ง เออ นูเด่นปัดกันหนังหน้าโรงนั่งก่อยก็ปัด สุปัดเออ ปัดมาจ้านแล้วนูเกิดติ่มนั่งซื้อว่าประสบความสำเร็จนั่งเล่นหน้าตาละกลางปัดมานัดอยู่ เป้อยู่ในตื้อว่ากลบกาดเอียงไง กาดไก่ก็กาดเอียงเอียงเอียง ไปอยู่ไหนจะแล้วเอียงอ๋อ เอียงจำซีนแล้วบางนี้อ๋อ เอียงจำซีนจะแล้วเอียงนี่เออ ครบแล้วเออหน้าโรงนั่งครบแล้วถือว่าประสบความสำเร็จกับทุปัดมามานัดมาเป้มา ครบองค์ประชุมครบแล้ว ถ้าปันนี้กูว่าอย่าไปไอ้นู่นไปไปคิดอ่านก็บอกเรา ถ้าปันนี้ได้ไหมไอ้นู่นใช่เอาบัตรประชาชนกูไปซะอ่ะ เนี่ยเอาบัตรประชาชนไปเพื่อไม่ใช่ไปมัน อ่ะ ป้อมป้อมเพื่อเราจะควักบัตรประชาชนไปอ๋อมาเพื่อก็ได้รู้เลยว่าฉันมาแล้วตึงตัวไม่มาเอกสารตึง คนเหลือง ไปกันไหมไม่ไปนะตกลงนะไม่ไป จึงเบียร์จะกี่ทิพย์ได้ยังมั่งไงนะอ่ะไม่เลย ไม่เลยนุ่นใจยังควายแล้วมึงก็ไม่ใจปักก็เออตึงก็ก็ไม่ใจได้เออไงโย่เฉยกันตึงก็ก็ไม่ใจได้ ก็ไม่พื้ เนี่ยป้อมก็เจอกันดุมดมเลยมากวักจนกินอะไรห้างหมูเหรอเว้ย หมูกรอบมาเว้ยจินจินเนาะมันแรงได้ อย่าไปกินกูกินไม่ออกก็มันตอนนี้ก็ซื้อนุ่มปอดควายไอ้ไส้ไอ้ นุ่มปอดควายแต่ไส้เป็นเนื้อข้างในยังแต่ก็ใส่ปักไว้บน นุ่มปอดควายพี่ได้ใส่ปักไว้บนอะไรเด็กไอ้แต่ก็ตั้มเป็นจันเป็นจันโอ้แฮมเบอร์เกอร์แล้วเลยอันเออเอออันละ เจอมากว่ากูกันนะ กูจักกินแฮมเบอร์เกอร์ เอาซอสพริกเล่นหน่อยเออกลับกลับเออกูจะจัดการให้ตัวเดียว กินแฮมเบอร์เกอร์ นี่กูกับคนแก่ๆได้กูเบื่ออะไรนี่เด็กนะอยู่ซอย มึงเบื่อคนแก่ๆกูเบื่อเมีย พอมึงเนี่ยเบื่อเมียเด็กเออ เหนื่อยแล้วกูกับเมียกูเอื้อมหรัง พอเมียไปเรื่องแม่ยายก็ไปเรื่อง แม่ยายเออ อันบันลือมึงว่าดื้อเด็กไปโรงพักได้นายเคลียร์กันหมดคน อันท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเป็ดไม่ก็เด็กกูได้ติดร่างเหมือน จอย แม่ยายไปแจ้งความก็ว่าพยายามฆ่ามันกี่แต่ ว่ามึงนี่พยายามฆ่าแม่ยายเออ มึงพยายามฆ่าแม่ยายอยู่จริงเออกูฆ่าเป็นกู พยายามฆ่าเออแต่มึงทำหรือกูตีกับจ้อปุ๋ยนี่ อ๋อมึงตีกับแม่ยายกับจ้อปุ๋ยเออมันเจ็บกลั้นหรือแม่ยายมึงตีกับจ้อปุ๋ยด่านเจียงอยู่น้อย